เอาหน้าแจ็คสันขึ้นก่อน เอาหน้าขึ้นก่อน เดี๋ยวเอ้ย เอาเฉพาะหน้าอย่างเดียว ข้างล่าง แถมบัตรซ้อมแมนยูลิเวอร์พูล ข้างบน แถมบัตรซ้อมแจ็คสันหวัง เพื่อนฟังนะ มึงอย่าหลุดนะ มึงอย่าหลุดนะ มึงหลุดนี่จบเลยนะ ถ้ามึงหลุดเนี่ยจบเลยนะเดี๋ยวไม่ทันเขานะ เดี๋ยวมึงไม่ทันนะ ข้างล่าง คือ พิมพ์รหัส แล้วมีบัตรซ้อมแถมพก บัตรซ้อมมูลค่า 4,000 ถึง 5,000 บาทหาไม่ได้ หาไม่ได้นะมึงมีตังมึงก็ซื้อไม่ได้ ข้างบน แถมบัตรซ้อม ดูแจ็คสันหวัง วันที่ 11 บ่าย 2ข้างล่างแถมบัตรซ้อมวันที่ 11 5 โมงเย็นแมนยูซ้อม 1 ทุ่มลิเวอร์พูลซ้อม นี่คือสิ่งที่กูจะตอบแทนให้พวกมึง พิมลี่ซื้อ 20,000 ใบ เป็นเงิน200 ล้าน พิมลี่ซื้อ บุญกุศลอันใดที่ทำมาขอนุไปกินข้าวแจ็คสันหวังมึงหยุดพูดไปก่อนอีดอก พิมลี่ซื้อ 15,000 ใบเป็นเงิน150 ล้านทั้งหมด350 ล้านพิมลี่ซื้อบัตรซ้อมมา เกือบ50 ล้านทั้งหมด400 ล้านเอาตังมาซื้อตั๋วที่อยู่ตรงหน้าอย่าไปบอกพ่อกู มึงอย่าไปบอกพ่อกู พ่อกูเขาเห็นแค่เป็นแค่กระดาษใบหนึ่ง แต่กระดาษใบนี้มูลค่า 20,000 บาทซึ่งเงินเป็นปึก20 ใบ เพื่อนจ๋า บัตรที่พิมพ์ซื้อมา 20,000 บาท บัตรที่พิมพ์ซื้อมา 20,000 บาท ทุกใบ บัตร 20,000 บาททุกใบนี้ บัตรซ้อมอีก 5,000 เป็น 25,000 กูลดให้เพื่อน กูตื่นเต้น มูลค่า 25,000 แจ็คสันด้วยนะมูลค่า 5,000 นะ 25,000 เหมือนกันมึงจะดูแจ็คสันก็ได้มึงจะดู ลิเวอร์พูลแมนยูซ้อมกันก็ได้นี่เป็นครั้งเดียวในชีวิตของมึงเลยก็ว่าได้ ซ้อมแจ็คสันบนหรือล่างฟังเรื่องแจ็คสันอยู่ข้างบนลูก หูหนวกหมดแล้วอีดอกหูดับหมดแล้ว หูดับแล้วอีดอก ข้างบนรหัสแจ็คสันข้างล่างรหัสลิเวอร์พูลแมนยู ฟังนะ 350 ล้านบวกอีก50 ล้าน400 ล้านพิมรี่ให้เพื่อน เดี๋ยวพิมรี่ จะลดให้เพื่อน จะขาดทุนให้เพื่อน มากกว่า50 ล้านคอยดู เดี๋ยวจะลดราคาให้เพื่อน เดี๋ยวกูจะลดราคาให้เพื่อนมากกว่า50 ล้านไม่มีใครลดกูลดเอง แล้วครั้งแรกในประวัติศาสตร์บัตรตั๋วเขามีแต่เพิ่มเขามีแต่ขายบวก กูเพิ่มกูไม่เพิ่มกูลด จะเพิ่มเหรอไม่ได้หรอกชั่วโมงนี้เขาซื้อตักหนึ่งกูไปกันหมดแล้ว กูจะลดราคาให้มึง แถมบัตรแจ็คสันใส่ในตักหนึ่งไปไกลๆรำคาญ เกะกะอีดอก บัตร 20,000 บัตร 20,000 นะ บัตร 20,000 นะ บัตร 20,000 นะ บัตร 20,000 กับบัตรซ้อม แมนยูลิเวอร์พูลอีก 5,000 เป็น 25,000 นะ เอาแมนยูก่อนนะ
แมนยูก่อนค่ะ
M มันตื่นเต้น บัตร 20,000 กับ 5,000 บัตรซ้อมนะแถมไป2ใบนะคือเวลาส่งเนี่ยจะส่งให้2ใบ1ใบนี้กับซ้อมแมนยูมาซ้อมลิเวอร์พูลมา กับอีก1ใบนี้ จะส่งไป2ใบนะเพื่อนเอาเท่าไหร่ใส่เท่ากับจำนวนนะเพื่อนเอา4ใบเอามาเอาจำนวนมานะเพื่อนไปดูทั้งบ้าน5ใบเพื่อนดู2ใบกับแฟนกับเพื่อน กับเจ้านายกับคนรักกับกิ๊กกับอะไรก็ไปนะระวังกล้องจับด้วย แถมบัตรซ้อมให้นะ 20,000 20,000 บวกกับบัตรซ้อม 25,000 ซึ่งความเป็นจริงแล้วขายได้ถึง 30,000 M2 ซอโซแมนยู L2 ลิเวอร์พูล 25,000 ถึง 30,000 แถมบัตรซ้อมด้วยขายแค่ 15,000 บาทค่ะ โอ้ย